การใช้ลูกบอลในการขยับร่างกายส่วนต่างๆจึงเป็นการเหมาะสมสำหรับผู้ที่ริเริ่มในการออกกำลังกายและในระดับการพัฒนาระดับหนึ่งของลูกบอลก็ได้ถูกออกแบบการออกกำลังกายให้เพิ่มแรงต้านมากขึ้นซึ่งจะสามารถพัฒนากล้ามเนื้อในระดับต่อไปโดยปราศจากความเสี่ยงเรื่องแรงกระแทกและบาดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณหลังบ่าและต้นคอในระหว่างการบริหารลูกบอลจะช่วยพยุงตัวคุณไม่ให้สัมผัสกับพื้นสร้างความสนุกสนานและน่าตื่นเต้นได้ดีเลยทีเดียวครับ การออกกำลังกายด้วยลูกบอลนั้นมีประโยชน์มากๆครับสำหรับคนที่ต้องการบริหารหน้าท้องและก็แผ่นหลังนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเป็นออกกำลังกายที่สะโพกต้นขาและก็ต้นแขนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ลูกบอลคริสพาวเวอร์ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีเนื้อลูกบอลมีความหนามากจึงทนทานต่อแรงกดทับรับน้ำหนักได้ถึง250กิโลกรัมคุณจึงมั่นใจได้ว่าไม่เกิดการแตกหรือระเบิดในระหว่างการออกกำลังกายอย่างแน่นอนลูกบอลช่วยให้การเคลื่อนไหวดีขึ้นให้การบริหารทำได้อย่างลงตัวส่งผลที่ดีมากขึ้นกับสรีระร่างกายของคุณ